สวัสดีนะครับท่านมรสุมสยามนะครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่จะมาคุยกันนะครับ แล้วก็ชวนให้คิดถึงหลักการตัดสินใจโดยหลักการทั่วๆไปนะครับ ซึ่งโดยหลักการทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะตัดสินใจทำ activity ใดๆ activity หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็มักจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเรียกหลักการนี้นะครับว่า พิจารณาจากสิ่งที่เรียกว่าข้อดี นะฮะ นะครับในตัวภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราก็มักจะใช้คำว่า pros นะฮะก็คือข้อดีนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยนะครับ เราก็มักจะพิจารณาจากสิ่งที่เรียกว่าข้อเสีย นะครับ นะฮะเราจะถามมักจะตั้งคำถามว่าเรามี pro มี con เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาชวนคิดอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเอามาเป็นหลักเกณฑ์ที่ สาม ในการใช้นะครับ คือเรามี limitation อะไรบ้างนะครับ คือมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะฮะสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามองแต่ข้อดีกับเรามองแต่ข้อเสียนะครับ แล้วเราก็มักจะตัดสินใจ เลือกเอาว่าสมมติว่าข้อดีเนี่ยโอ้โหดีกว่าเยอะมากเลยนะครับ ในโจทย์โจทย์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเราลืมคิดไปว่ามันมีข้อจำกัดใด ๆ บ้างนะครับ นะฮะคราวนี้มาลองยกตัวอย่างกันดูนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องของข้อดีเนี่ยนะครับ ข้อเสียแล้วข้อจำกัดเนี่ยเราจะตัดสินใจอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างจากตัวที่เป็นเกณฑ์ใน MonsoonSIM แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะย้ายสามพารามิเตอร์นี้ก่อนอ่าจะได้แบบมีพื้นที่มากขึ้นนะครับ โอเคนะฮะสมมติว่านี่คือโจทย์นะครับ นะฮะโจทย์ในทางธุรกิจเนี่ยนะครับ เราก็จะมีโจทย์หนึ่งนะฮะที่ MonsoonSIM เขาสะท้อนมานะครับ แต่ว่าในทางธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโจทย์ลักษณะที่เป็น daily หรือเป็น monthly หรือเป็น yearly period นะครับ แต่อาจจะเป็นแผนที่เป็นระยะยาวไปกว่านั้นนะครับนะฮะโจทย์นี้ก็คือน่าสนใจมากคือ Made or Buy นะฮะ นะครับ หรือถ้าเกิดสมมติว่าพูดเป็นภาษาในเกมนะครับ ภาษาในเกมก็คือตัวเนี้ยเราจะ ผลิต เองหรือว่าเราจะซื้อมาขาย นะครับนะฮะคราวนี้ก็คือถ้าเรา เปรียบเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาพิจารณาจากข้อดีข้อเสียก่อนนะฮะเราลองกลับมาที่ตัวข้อดีข้อเสียนะครับนะฮะ โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามาพูดถึงโจทย์แรกก่อนนะครับ เช่นสมมติว่าเราจะผลิตเองนะฮะอันนี้คือเราจะผลิต นะครับ อ่าเราจะผลิตนะฮะในกรณีคือเราจะผลิตเอง ซึ่งยกตัวอย่างจากในเกมก็ได้นะครับ มันก็จะมีข้อดีค่อนข้างเยอะมากเลย คือถ้าเกิดสมมติว่าเราผลิตเองเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้ตัว cost of goods sold นะฮะที่ต่ำนะครับสองถ้าเกิดเราวางแผนการผลิตดี สังเกตนะครับ ผมจะมีคำว่าถ้าถ้าเสมอ เพราะว่าอะไรครับ ใน สอง ตัวด้านบนเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเงื่อนไขฮะ ดูนะครับสองตัวนี้จะต้องมี condition กำกับนะฮะแล้วก็ในชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้คือเราจะมีข้อดีได้ก็ต้องมี condition หนึ่งเราจะมีข้อดีได้ก็ต้องมีเอ่อ condition หนึ่งข้อเสียก็ต้องมี condition หนึ่งใช่ไหมครับนะฮะทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจำไปดูวิดีโอก่อนเนี่ยนะครับนะฮะที่ผมพูดว่าจริงๆแล้วใน layer ก่อนที่จะถึงตัว limitation เนี่ยคือมันเป็น chance หรือมันเป็น risk คือมันพูดง่ายคือมันเป็นข้อดีหรือเป็นข้อเสียนะครับ แล้วกลับมาต่อนะฮะที่ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของการผลิตต่อเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีเราอาจจะถ้าเกิดเราผลิตได้ดี ถ้าเรามีการผลิตต่อเนื่องอ่าเห็นไหม cost of goods sold ก็จะต่ำลง ถ้าเรามีเครื่องจักรถูกไหมครับนะฮะถ้าเรามีกระบวนการ procurement ตัว raw material ที่ดีในเกมเนี่ย ถ้าเหล่านี้ครบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยฮะเราก็จะสามารถทำให้ตรงนี้ต่อได้ สอง คือเราสามารถที่จะไม่ต้องพึ่งใครนะฮะคือเราจะลดการพึ่งพานะฮะเช่น บางครั้งเนี่ยเราไปซื้อของจาก vendors ใช่ไหมครับในเกม แล้วเกิดสมมติ vendors เนี่ยมีคนไปรุมซื้อเยอะนะครับ vendor เองก็มี capacity ของเขาจำกัดใช่ไหมครับนะฮะถ้าในกรณีแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือเราอาจจะต้องเอาแผนการแผนการทำตลาดของเราคือ marketing plan ของเราเนี่ยนะครับ แผนการขายของเราหรือ sales plan เนี่ยนะครับ ไปผูกเอาไว้กับความสามารถของ vendors หรือไม่ก็ต้องมาใช้วิธีการอื่น ๆ ในการแก้ปัญหาใช่ไหมครับ ถ้าเราผลิตเองปุ๊บเราก็จะลดการพึ่งพานะฮะ คราวนี้เรามาดูข้อเสียบ้างนะครับสำหรับที่เราผลิตเองนะฮะ ข้อเสียคืออันที่หนึ่งคือเราจะต้องมีการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะ คราวนี้คือเราพูดถึงอะไรครับ เราพูดถึงลงทุนใน machine ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นตัว cost ที่ค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็ทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริง หรือการทำธุรกิจจริงปุ๊บเนี่ย การซื้อเครื่องจักร การลงทุนเรื่อง infrastructure อาคารต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ในกรณีแบบนี้คือเครื่องจักรเนี่ยเราก็ต้องลงทุนเรื่องเอ่อ machines นะฮะ คราวนี้คือพอมาลงทุนที่ machines เนี่ยมันไม่พอครับ มันต้องมีการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับอื่นๆ อีกเช่นนะครับ เราต้องมีการลงทุนเรื่องของตัว labor หรือคนงานนะฮะที่เอามาดูแล machine ถูกไหมครับ เราไม่ต้องมีการลงทุนเรื่องของตัว raw material ที่เราจะต้องมาซื้อมา procure เอาไว้เพื่อใช้ป้อนในรายการผลิตนะฮะ รวมถึงเราอาจจะต้องมีต้นทุนในการทำ maintenance ซึ่งตรงส่วนนี้ มันถือเป็นข้อเสียของการลงทุนในชุดแรกๆ แล้วก็เป็น cost ที่กินระยะเวลายาวนานนะครับ นะฮะคราวนี้มันจะมีข้อเสียเลยครับ คือ หนึ่ง คือมันจะมี process ที่ยาวขึ้นกว่าเดิม คือ longer process มากกว่าการที่เราไปซื้อเขานะฮะคราวนี้นะครับเรากลับมาดูอีกตัวหนึ่งก่อนที่เราจะข้ามไปนะฮะซึ่งเป็นโจทย์ของเราในวันนี้คือ เอ๊ะเราจะ เอ่อซื้อเขา หรือเราจะผลิตเอง เราคุยเรื่องผลิตเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคือเราจะไปซื้อ finish good มาขาย เห็นไหมฮะ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีในเมื่อเราเปรียบเทียบ สอง เรื่องนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยแกนของ pro กับแกนของ con มันก็จะ กลับข้างกันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะฮะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ทุน น้อยกว่า หากเทียบกับการผลิตในระยะแรกนะครับ วงเล็บมีถ้าแล้วเห็นไหมครับ และเกิดสมมติว่าคุณผลิตไประยะยาวนานต่อเนื่องปุ๊บจนกระทั่งคุณถึงจุดคุ้มทุนของเครื่องจักรนะครับ คุณ reach สิ่งที่เรียกว่า total cost of ownership ทั้งหมดแล้ว คุณ กลับไปสู่ในโซนของ return on assets ที่มีค่าเป็นบวกแล้วนะครับนะฮะพวกนี้ ถึงระยะนั้นปุ๊บเนี่ยการซื้ออาจจะมีต้นทุนสูงกว่า คือซื้อ finish good มาขายใช่ไหมครับ แต่ในกรณีแบบนี้คือเรากำลังพูดถึงถ้าเราอยู่ใน condition เริ่มต้น หรือ condition ซึ่งเรายังไม่มีทุนสะสมพอจะลงทุนในการเครื่องจักรได้ เพราะนั้นณตอนนี้ถ้าเกิดเทียบต่อ unit นี่นะครับ ตัว finish good เนี่ยก็จะมีต้นทุนต่อสินค้าคือ cost of goods sold เนี่ยถ้าต่ำกว่า นะฮะอย่าลืมเรื่องถ้านะครับ เพราะเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องถ้าไปแล้วนะครับสองคือมี process ที่สั้นกว่า เห็นไหมครับนะฮะเรากลับข้างกันเนี่ยนะครับนะฮะคราวนี้เกิดสมมติว่าเป็น con เกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้เราจะต้องพึ่งพา แล้วก็จะต้องรับความเสี่ยง ที่เกิดจากกระบวนการพึ่งพาเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะฮะ คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราจุดตัดนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็น สาย profitability อย่างเดียว หรือว่าสายที่เรามองค่ามองเดือนปุ๊บเราอาจจะมอง cost เป็นหลักใช่ไหมฮะ นะฮะเราอาจจะมอง cost เป็นหลัก แล้วก็ท่านอาจจะตัดสินใจจากพารามิเตอร์เดียวเลยคืออ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับผลิตเองปุ๊บเนี่ยต้นทุนการผลิตต้องถูกกว่า ซึ่งเป็นแนวทางที่คนส่วนใหญ่ แล้วก็นักศึกษาที่เล่นในเกมมักจะเล่นมักจะเลือกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเกมที่ท่านเล่นอาจจะมีระยะเวลาสั้นเพียงพอสั้นเกินไปนะฮะแต่ก็สมมติว่าเราเล่นเกมระยะยาวขึ้นแล้วครับนะฮะตรงจุดนี้อาจจะกลายเป็น maybe ตรงจุดนี้อาจจะดีกว่าในบางสถานการณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่า condition นั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก เวลาที่คุณจะตีความ pro หรือ con ปุ๊บ คุณต้องเข้าใจเรื่องของตัว condition ให้ดีนะฮะ คราวนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติพิจารณาจาก ปัจจัยเดียวอ่านะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเรามักจะกลับไปอิงกับทฤษฎีของการตัดสินใจนะครับ ผมขออนุญาตแวะเรื่องนี้นิดนึงนะฮะ ในโลกของวิชาที่ชื่อว่า information science นะฮะก็คือเรื่องของตัวสารสนเทศเนี่ยนะครับนะฮะเรา นะครับจะมี Data ซึ่งถ้าสมมติโลกของตัว Analytics อาจจะเรียกว่า raw data หรือไม่ก็ data ที่ยังไม่ถูกการสังเคราะห์นะครับนะฮะ ถ้าเกิดสมมติเราเอา Data นะครับมากกว่า หนึ่ง ตัว มาบวกกับ Data อื่นๆนะครับในชุดนี้นะครับ มันจะเรียกว่า information ซึ่งไอข้อมูลที่เรามักจะตัดสินใจกันเนี่ยนะครับ มันควรจะวางอยู่บนฐานของเป็น information แปลว่าอะไรครับ มันใช้ Data มากกว่า หนึ่ง เซต ส่วนจะเป็น สอง เซต สาม เซต สี่ เซตนะครับ ขึ้นอยู่กับปัญหาฮะ ว่าปัญหานั้นน่ะมีความซับซ้อนขนาดไหน นะครับนะฮะ คราวนี้ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดผมเนี่ยพิจารณาจาก cost of goods sold ตัวเดียว อ๋อ ผมก็จะบอกว่าอะไรครับ โอ้ งั้นผมตัดสินใจที่จะผลิตดีกว่า อ่า เห็นไหมครับ อันที่เกิดสมมติปัจจัยนี้ปัจจัยเดียว ผมก็บอกว่า เอ้ย อันเนี้ย work คือตัวนี้คือ work ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมลองใช้ Data ตัวอื่น หรือว่าข้อมูลอื่นที่เป็นระดับ information ช้าๆนะครับ เราจะใช้ข้อมูลที่เป็นระดับ information มา มาใช้ในการตัดสินใจละนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าชาวมรสุมสยามเนี่ยควรมีความ สามารถในการใช้ข้อมูลในระดับที่เป็น information มาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าโจทย์นี้คือเอ่อ Made or Buy ตัดสินใจด้วย cost of goods sold อย่างเดียวเนี่ย เป็นยังไงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจด้วย operating expenses เราตัดสินใจด้วย capex ที่เกิดขึ้นมานะฮะ จากการผลิต เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นว่าอะไรครับ ในระยะ ต่างๆ จนกว่าที่คุณจะเป็นเป็นระยะคืนทุน พูดง่ายครับ อันนี้คือระยะที่เกิด อาร์ โอ ไอ ของเครื่องจักร นะครับ ระยะที่เริ่มมี อาร์ โอ เอ Return on Assets ที่เป็น per period ที่สั้นกว่านะฮะ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยการผลิตเองอาจจะไม่เกิดหรอกครับ มันจะมาเกิดในช่วงด้านท้าย ตอนที่อะไรครับ อาร์ โอ เอ เนี่ยสามารถคืนทุนแล้วนะฮะ ก็คือเราสามารถที่จะคืนต้นทุนทุกอย่าง ที่เป็นต้นทุนของเอ่อการทำเครื่องจักรนะฮะ ซึ่งในกรณีแบบนี้คือการลงทุนระยะยาวเนี่ยเรามักจะพูดถึงคำคำนี้ครับ คือ ที ซี โอ นะฮะ ขอแวะอีกเรื่องหนึ่งครับ ก่อนที่จะมาถึงตรงนู้นนะฮะ ที ซี โอ เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาที่เราเอ่อตัดสินใจอะไรที่มันเป็นระยะยาวมากขึ้นนะครับ นะฮะ T ก็คือ total C คือ cost นะฮะ O คือ ownership นะฮะเราเนี่ยถ้าเราจะเป็นเจ้าของมันโดยตรงเนี่ยทุนทั้งหมดดูนะฮะถ้าเราจะเป็นเจ้าของโดยตรงปุ๊บทุนทั้งหมดที่ต้องใช้คือเท่าไหร่นะฮะโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราคิดง่ายๆคืออ๋อมันคือต้นทุนของเครื่องจักร ถูกไหมครับที่คุณคิดซึ่ง อันเนี้ยถ้าคุณคิดแบบนี้มันยังไม่เป็น total cost of ownership เพราะว่าอะไรครับมันอาจจะต้องรวมถึงตัว maintenance บวกกับ policy ในการ maintenance ถูกไหมครับในชีวิตจริงอาจต้องรวมเรื่องของตัว spare part อันนี้พูดถึง labor กับตัว know how นะครับอันนี้คือ spare part คือตัวที่เป็น ชิ้นส่วนต่างๆที่ต้องมาใช้ในการ maintenance เครื่องจักรอันนี้รวมเข้าไปสมมตินี่คือก้อนของตัว maintenance ใช่ไหมครับยังต้องรวมถึง labor ก็คือพนักงานรวมกับตัว เอช อาร์ ดี ก็คือ human develop ที่ develop ใครครับ develop ช่าง develop คนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต ถูกไหมครับนะฮะยังต้องรวมไปถึงอะไรครับ ต้นทุนแปรผันที่เกิดจากสมมติว่าการกู้ยืม ในการซื้อบวกดอกเบี้ยก็คือพวก interest ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเกิดสมมติว่าเรารวมปัจจัยแค่นี้ก่อนนะครับโดยที่เราไม่ได้คิดถึงเฉพาะตัวเครื่องจักรตัวเดียวนะเราจะค้นพบว่าอะไรครับ กลับมาตรงนี้ฮะ ไอตัว operating expenses หรือตัว capex ซึ่ง มันเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่ได้รวมตรงใน cost of goods sold ตั้งแต่แรกถูกไหมครับแต่พอเรารวมกันเรียบร้อยปุ๊บนะฮะเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าอะไรครับมันขึ้นอยู่กับว่าอันเนี้ยจนขึ้นอยู่กับระยะเวลา นะฮะว่าผลิตเองเนี่ยนะครับถ้ามันจะถูกที่สุดจริงๆหรือถึงจุดคุ้มทุนเนี่ยมันจะต้องไปใช้ความรู้เรื่อง return on asset เออหรือ return on investment ของเครื่องจักรเหล่านั้นถูกไหมครับนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับเวลาที่เขาจะตัดสินใจในโปรเจกต์ซึ่งใหญ่กว่านี้หรือยากกว่านี้หรือมีความซับซ้อนเหล่านี้มากขึ้นนะครับนะฮะเราจะเรียกวิชาในสาขานี้เนี่ยมันเราเรียกว่า feasibility studies นะฮะก็คือการวิเคราะห์ ความเป็นไปได้หรือว่าวิเคราะห์ว่าตกลงเนี่ยจะมีจุดคุ้มทุนหรือต้นทุนจริงๆเมื่อเทียบกับอีกกิจกรรมหนึ่งอย่างไรนะครับโดยเทียบกันในเป็นช่วงเวลานะฮะก็แปลว่าอะไรครับถ้าเทียบในลักษณะแบบนี้เนี่ย การซื้อเนี่ยนะครับอาจจะดีกว่าในกรณีที่นะครับท่านยังไม่มี know how แปลว่าอะไรครับ limitation แล้วครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นการผลิตเอง ดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นการผลิตเองนะครับ หนึ่งคุณมี know how เปล่า คุณมี knowledge หรือเปล่า นะฮะคุณมี ability หรือมีความสามารถในการจัดการอื่นๆหรือเปล่า นะครับ คุณมี human resources หรือเปล่าที่จะจัดการนะฮะคุณมีทุน ในที่นี้คือ capital ซึ่งเราอาจจะคิดถึงที่มันเป็นเงินหมดนะฮะนะฮะอันนี้เป็นหลักนะฮะเรามีข้อจำกัดเหล่านี้หรือเปล่าครับ ถ้าเรามีข้อจำกัดในตัวใดปุ๊บมันจะบอกแล้วครับว่าเวลาที่เราตัดสินใจหนึ่งเรื่องนะครับเราใช้ ขาขาเดียวไม่ได้จำได้ใช่ไหมครับคือเราต้องใช้ข้อมูลหรือการตัดสินใจบนระดับที่เป็น information นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจนะฮะเพราะฉะนั้นเรากลับมาดูตัวสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นภาคธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีวิธีคิดหรือมี strategies ของเขานะครับหรือว่ากระบวนการการตัดสินใจเนี่ย ในหลายๆส่วนเช่นนะครับถ้าเกิดเป็นธุรกิจเกิดใหม่เนี่ยนะครับสมมติถ้าเกิดสมมติ if นะฮะเป็น new business นะฮะ ก็ต้องไปดู limitation ของ new business ใช่ไหมครับเช่น new new business อาจจะเกิดจากข้อจำกัดเยอะแยะมากมายที่เมื่อกี้ผมคุยไปใช่ไหมครับตอนแรกส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะเริ่มต้นจากการ ซื้อ finish good หรือสินค้าที่ผลิตสำเร็จรูปเนี่ยมาทำการ resale ซึ่งในกรณีแบบนี้มันจะกลายเป็น trading business หมดเลยถูกไหมครับแล้วพอเรามีการสะสมทุน ช้าๆนะครับเรามีการสะสมทุนแปลว่าอะไรครับเราแก้ปัญหาเรื่องของ capital ได้แล้ว เห็นไหมฮะพอเราแก้ปัญหาเรื่องของ capital ได้แล้วปุ๊บนะครับ พอเรามี capital ปุ๊บเราก็อาจจะไปซื้อ เอ่อเครื่องจักรอ๋อตรงนี้ลืมใส่เครื่องจักรเข้าไปคือ tools นะฮะ ซื้อเครื่องจักรซื้อเอ่อแล้วก็มา จากการคนงานของเราหรือทีมงานเราให้มีประสิทธิภาพมีความเข้าใจเรื่อง know how knowledge แล้วก็ ability ในการจัดการเมื่อถึง stage นั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับบางบางคนเขาก็จะขยับขึ้นมานะฮะเริ่มเป็นผู้ผลิตเสียเอง นะครับในระหว่างนี้มันจะมีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มไฮบริดผมเรียกเองอะนะฮะไฮบริดแปลว่าอะไรครับระหว่างที่มันช่วง transform นะฮะ จากตัวจุดนี้นะครับ ที่ซื้อมาขายไปแล้วก็จะเริ่มขยับขึ้นมาเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยเราซื้อสินค้า finish good มาผลิตเนี่ยครับเราอาจจะต้องขายหรือไป resale ในแบรนด์ของคนอื่นใช่ไหมครับแต่มันก็จะมีอีกกลไกหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ธุรกิจนิยมเลือกใช้กันนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าวิธีที่เราเรียกว่า โอ อี เอ็ม นะฮะ โอ อี เอ็ม เนี่ยมันคืออะไรล่ะครับมันคือ Original Equipment Manufacturer แปลว่าอะไรครับเราไปจ้างคนที่เขามีเครื่องจักรสินะฮะเราไปจ้างคนที่เขามีเครื่องจักรผลิตแต่ให้ผลิตเนี่ยในแบรนด์ของเรา นะครับพูดง่ายคือเราเนี่ย ยังไม่มีความพร้อมคือไม่มีโน้ตฮาวไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อเครื่องจักรที่ถ้าเกิดในชีวิตจริงก็คือมันจะเป็นต้นทุนที่มหาศาลใช่ไหมครับเรายังไม่มีคนที่พร้อมที่จะดูแลตรงเหล่านั้นนะฮะเราก็มักจะไปจ้างเขาผลิตครับนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็จะมีธุรกิจธุรกิจที่รับจ้างผลิตหรือนะฮะเมื่อเขา schedule กระบวนการผลิตในสายการผลิตของเขาเรียบร้อยนะครับเขามีสายการผลิตที่ว่างแล้วอาจจะเปลี่ยนแค่ตัวฉลากโดยที่ไม่จำเป็นต้อง overhaul เครื่อง หรือว่าล้างเครื่องใหม่หรือเปลี่ยนกลไกใดๆก็ตามทีบ่อยๆถี่ๆนะครับเพราะมันเป็น cost ที่สูงขึ้นเขาก็อาจจะนะครับเปลี่ยนแค่ตัวคอนเทนเนอร์หรือเปลี่ยนที่ตัว packaging แล้วก็อาจจะใช้ ตัว formula หรือสูตรบางสูตรที่เป็นสูตรของคุณเองหรือสูตรของเขานะครับแต่ว่า ตัวฉลากเนี่ยนะครับเป็น branding ของคนที่จ้างให้ทำแบบเนี้ยก็เป็นธุรกิจเกิดขึ้นเหมือนกัน โอ อี เอ็ม นะฮะแล้วก็จะมีธุรกิจแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงหรือบางคนนะครับ มีการผลิตคือขยับขึ้นไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับขยับขึ้นไปเป็นตัวนี้แหละฮะคือจริงๆแล้วมีทุนสะสมเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่า พร้อมในการผลิตเรียบร้อยแล้วครับมีทุกอย่างแล้วมีทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วฮะยกเว้นยกเว้นเลยครับไม่มี branding ที่ strong เพียงพอ นะฮะ กลยุทธ์แบบนี้เขาอาจก็จะเขาก็อาจจะใช้วิธีการที่เรียกว่า house brand นะฮะก็คือเราก็ผลิตของที่ใกล้เคียงกัน หรือสามารถแทนที่กันได้อันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะกับสินค้าที่สามารถ ทดแทนกันได้โดยที่ผู้บริโภคไม่ได้เขาเรียกว่ายี่หระมากในความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าสินค้าที่เป็นน้ำดำนะฮะในตลาดเนี่ยนะครับเจ้าตลาดก็คือบริษัทที่เรากินกันทั้งโลกเลยนะครับนะฮะแล้วก็ในกรณีต่อมาปุ๊บก็คือเวลาที่เรามีไปร้านไปห้าง Modern Trade เราก็จะเจอน้ำดำเหมือนกันที่กินและซ่าๆแต่ก็จะเป็น House Brand นะฮะซึ่ง เราก็ไม่ได้คิดเยอะถูกไหมครับถ้าเกิดสมมติความซ่ามันจะซ่าลงนิดนึงมันอาจจะเอาหวานไม่เท่ากับต้นฉบับนะครับเราอาจจะอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นอีกสายการ ทำธุรกิจอีกสายหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรากลับมาที่โจทย์นะครับวันนี้เนี่ยผมได้ยกตัวอย่างคือกระบวนการตัดสินใจนะฮะว่าเวลาที่เราตัดสินใจปุ๊บเนี่ยเราจะมักจะใช้ สิ่งที่เรียกว่าข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีข้อเสียยังคงใช้ได้เป็นวิธีคลาสสิกแต่ว่าข้อดีข้อเสียนั้นคำแนะนำของผมก็คือเราไม่ควรใช้ ข้อมูลที่เป็นระดับ Data คือข้อมูลแค่ชุดเดียวนะครับในการตัดสินใจ แต่ว่าเราควรจะใช้ข้อมูลที่เป็นระดับสารสนเทศ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า information ซึ่งมันเกิดจาก Data กับ Data เพราะฉะนั้นแปลว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าผมใช้ Data ตัวเดียวคือ Data ของ Cost of Goods Sold คือต้นทุนสินค้ามาตัดสินใจ ผมอาจตัดสินใจผิด แต่พอผมเอาต้นทุนอื่น ๆ รวมกับข้อจำกัดอื่น ๆ เช่น ข้อจำกัดที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับ มาผสมปุ๊บ ผมอาจจะตัดสินใจได้ว่า เอ๊ะ ณ ตอนที่ผมเริ่มต้นกิจกรรม หรือกิจการที่เป็นเป็นธุรกิจแบบใหม่ปุ๊บเนี่ย ผมจะเลือกที่จะซื้อมากกว่าที่จะผลิต เพราะว่า หนึ่ง คือผมมีทุนน้อย ถูกไหมครับ สอง คือผมไม่มีเครื่องจักร สาม ก็คือผมไม่มีโนว์ฮาวในการผลิตนะครับ แล้วก็ สี่ คือผมยังไม่เข้าใจกระบวนการแล้วก็ process ทั้งหมด ถ้าผมจะขยับจากตัวเองเนี่ยเป็น trader ขึ้นไปเป็น manufacturer ซึ่งทำ trade เอง ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้คุณนะฮะ ให้เห็นว่าโจทย์เนี่ย Made or Buy ไม่ได้ตัดสินใจเฉพาะที่ cost of goods sold เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเราตัดสินใจบนต้นทุนก็จริงครับ แต่เป็น total cost ใช่ไหมครับ เมื่อเรา comparison แต่ว่าเราไม่ได้สามารถตัดสินใจได้บนกิจกรรมเดียวก็คือ total cost เท่านั้น เราจะต้องตัดสินใจถึงข้อจำกัดอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงใส่หลักเกณฑ์ที่ สาม ให้ทุกท่านเข้าไปนะครับ คือหลักเกณฑ์เรื่องของตัว limitation นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าตอนนี้คุณหากคุณมีโจทย์ที่คุณต้องตัดสินใจนะครับ คุณอาจจะใช้หลักการ pro con ใช้หลักการของการใช้ informatics หรือ data driven decision ด้วยการใช้ข้อมูลที่เป็นหลาย ๆ ชุดมารวมกันนะฮะ แล้วก็เอาข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยมารวมกันในการตัดสินใจนะครับ คุณก็จะสามารถตัดสินใจได้ และหลังจากนั้นนะครับ พอคุณเข้าใจทั้งหมดปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะวางแผนธุรกิจที่เป็น business model หรือ business plan ของคุณ เช่น เริ่มต้นจากการซื้อมาขายทำให้ต้นทุนและ process ที่คุณมีปัญหานั้นเนี่ยสะสมทุนสะสมความรู้สะสมโน้ตฮาวซะก่อนนะครับ ซึ่งในโลกชีวิตจริงนั้นก็มีกลไกแบบนี้นะฮะ หรือคุณจะไปเรียนจากผู้ผลิต แล้วก็เข้าไปดูรายการผลิต เข้าไปดูวิธีการจัดการในรูปแบบของ โอ อี เอ็ม ก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ขยับไปถึงแผนต่อมาคือขึ้นไปเป็นผู้ผลิตเสียเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ การตัดสินใจหรือโมเดลเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปตามปัจจัยแวดล้อมต่างๆ แล้วก็ business plan ก็อาจจะกลายเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่นะครับ ซึ่งผมหวังว่าจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถ apply เรื่องเหล่านี้นะครับ ไปตัดสินใจใช้ได้ทั้งในการทำธุรกิจแล้วก็ใช้ในชีวิตจริงนะครับ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ